มีไผมักกินคือเฮาบ่น้อค่ะ เกี่ยวกับเมนูป่นป่นแจ่วๆนี่คันว่าได้กินแล้วแซ่บนัวหลายค่ะ มื้อนี้ก็สิมาป่นกบปันพี่ปันน้องเบิ่งอีกคือเก่าจ้า ยังอยู่ในช่วงวันหยุดยังบ่ทันได้เมือพระรามสี่อยู่ค่ะหญิง <laughs> อากาศช่วงพฤศจิกาธันวานี่ก็เป็นอีหยังที่ฟินหลายเด้อค่ะ ลมโชยเย็นๆบ่ค่อยร้อนเนาะค่ะ แล้วไร่แล้วนาเอาข้าวขึ้นเล้าแล้ว บรรยากาศก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ตื่นมาก็บ่ทันยายๆคือเก่าโพดเพิ่นเฮ็ดแนวกินแต่ดึกแต่เช้าหญิงเอ้ย อันนี้สิเป็นจีหมักเผ็ดเด้อค่ะ อยู่ในใบตองนี่มันหน่วยน้อยแฮงยายตู้เพิ่นก็เลยหมกใส่ใบตองไปเลยอ่าค่ะคันสิเสียบไม้ย่างก็ย่านมันหลอดลงเหล็กปิ้งเนาะหญิงก็เลยห่อใส่ใบตองก็สุกคือกันจ้าแถมยังหอมใบตองอีกนำนะคะ อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนการแกะกระเทียมนะคะ ที่มันใหม่ๆเฮาก็แกะออกนะคะ เอาแต่ส่วนที่มันนุ่มๆทางในนะคะ แกะพวกเปลือกพวกหยังมันออก แกะกระเทียมแกะหอมนะคะ ไว้ถ้าตำใส่ป่นกบของเฮาเด้อจ้าใส่พวกเครื่องต้นหอมกระเทียมนี่หลายๆ มันจังสิหอมเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่มปริมาณให้กบของเฮานำเนาะนี่จ้าหญิงหน้าตาหมกบักเผ็ดของเฮาจ้า มันเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะนะคะ ก็เลยต้องเอาไปห่อใส่ใบตองเนาะจ้าเสียบไม้บ่ได้ย่านมันหลอดลงเหล็กปิ้งเนาะจ้าตำตำโขลกส่วนผสมของเรานะคะ ให้หมุนอุ้ยปุ้ยไปเลยเด้อมื้อนี้มีพริกหยวกนำเด้อค่ะพริกหยวกหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกสดนะคะตำตำตำนะคะ แต่เอาทุกอย่างไปจีเด้อค่ะบัดที่นี่กบโตใหญ่ใหญ่กบซื้อมาแต่ตลาดนะคะโตบักเอฟเลยก็เลยได้เอากระดูกมันออกนะคะ เล็มเอาแต่เนื้อนะคะ จีกน้อยจีกใหญ่อยู่จ้ากับยายจีกแล้วแล้วก็มาตำอีกทีนึงนะคะย่านกระดูกมันลงไปน้ำหนามันสิคาแขวเนาะหญิง ตำตำโขกจ้ายวกยวกโคเลโคเลนะคะตำจนมุ่นอุ้ยปุ้ยหุ่นเด้อมีแต่ผู้เฒ่ากิน กบเฒ่านะคะกสิตำโดนแน่จักหน่อยถ้าแม่นแถวบ้านเฮากสิใส่ผักแพรวลงไปน้ำเนาะค่ะตายบัดไปอีกถ้าได้ผักแพรวหญิงเอ้ยแจ่วกบกับผักแพรวนี่เป็นอีหยังที่เข้ากันหลายเด้อค่ะ ลองกินเบิงตำเบิงเด้อพี่น้องไผมีผักแพรวมาใส่เฮาอยู่กรุงเทพกรุงไทยเฮาบ่มีเฮาก็ได้ใส่แต่ต้นหอมผักชีนี่แหละค่ะใส่ไปเพราะมันหอมเนาะค่ะแจ่วป่นบ่มีผักหอมใส่มันบ่เป็นทาดิเนาะถ้าแจ่วนี่มันสิมีน้ำแน่จักหน่อยเนาะค่ะแจ่วปลาแจ่วกบสิใส่น้ำนะคะ บ้านฉันแต่ว่าถ้าป่นนี่สิป่นแห้งแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าป่นกบนะคะ ที่จริงน่ะสิใส่เห็ดปวกใส่น้ำนะคะ แต่ที่นี่เอาไว้ถ้าแกง แต่ว่าเมนูแกงเห็ดปวกนี่ลงซอสไปก่อนแล้วเหลือป่นกบก็เลยได้มาลงที่หลัง <laughs> มันคือบ่ balance กันแถวว่าพี่น้อง ตัดคลิปลัดหน้าลัดหลังตัดคลิปโดดไปโดดมากับแม่นช่องฉันนี่แหละเด้อ <laughs> เว้าไปเว้ามาป่นกบของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาสีสันน่ารับประทานบ่บอกเลยเด้อจ้าป่นกบวันนี้นัวลึกมากเด้อ <laughs> มามาจ้าพี่น้องค่ะมากินแซ่บๆนำกันจ้ากินจุ่มกินซุ่มคือเก่าจ้า อยู่บางใหญ่นนทบุรีนะคะ ยังบ่พากันเมื่อพระรามสี่จ้า กินกับมะเขือมะแข้งไปจังสันแหละพี่น้องเอ้ยยายก็ตื่นขึ้นมากินข้าวมานั่งโต๊ะกินข้าวนำกินผู้เดียวเราบ่แซ่บเราว่ายายน้อมก็เลยมานั่งกินข้าวกับลูกกับหลานนะคะป่นกบป่นเขียดกับทอดปลาทูนะคะ มื้อเช้าที่บ่หรูหราแต่ว่าแซ่บนัวแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินแซ่บๆนำกันจ้า เมนูวันหยุดก็สิมีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮานะคะนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆมาคุยป่นคุยแจ่วนะคะแซ่บหลายจ้า มื้อนี้ขอโตลาไปกินป่นกบก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่กดติดตามรับชมเบิ่งแยงให้โอกาสช่องน้อยๆของเฮาได้เติบโตมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า